สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยามเช้าเด้อค่ะพี่น้อง หนูเพิ่งตื่นค่ะ พามาเบิ่งคลองหลังบ้านค่ะพี่น้อง โอ้ย หนูสิพามาเบิ่งอิหยังค่ะพี่น้อง เป็นตาสะออนคักค่ะ ปลาค่ะพี่น้อง ปลานิลค่ะ ลูกปลานิลค่ะพี่น้อง เต็มคลองเลยค่ะ หนูบ่ได้เว้าเล่นๆ นะคะพี่น้อง ซุมื้อมันก็มีหลายอยู่ดอกค่ะ เทิงปลานิล ปลาชะโด แต่มันบ่มารวมกันแบบนี้ พี่น้อง เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย เต็มคลองเลย ปลานี่บ่ได้เลี้ยงเด้อค่ะพี่น้อง ปลาเพิ่น มันมาเองตามธรรมชาติค่ะ บ่ได้เลี้ยง บ่ได้หา บ่ได้อิหยังค่ะ นี่ปลาชะโดใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น ว่ายน้ำ โอ้ย นี่ค่ะ เล่นน้ำกันต้อมแต้มต้อมแต้ม มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ค่ะพี่น้อง ปลามันก็มาหลาย นี่ค่ะ โอ้ย หนูสะออน หนูถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้อง ธรรมชาติหลังบ้านนี่ค่ะ ปลานี่ก็หันสิว่าเป็นหยังบ่เอามากินเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นปลาน้ำบ่หมุนเวียนค่ะ น้ำบ่หมุนเวียนมันก็สิมีกลิ่นคาวแหน่ หนูก็เลยบ่ค่อยชอบนะคะพี่น้อง ก็บ่กินเลยล่ะค่ะ แต่เบิ่งอยู่ค่ะ เอามาเบิ่งอยู่ค่ะ แต่คิดเห็น ยืนเบิ่งจั่งซี้ คิดเห็นแหค่ะพี่น้อง แหมาหว่านตุ้มลงทีเดียวก็คือสิบ่ พุ้นค่ะ เบิ่งค่ะ แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ เต็มฝั่งคลองนี่ หนูซูมให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ นี่จากฝั่งนี่ค่ะ นี่คลองฝั่งที่หนูยืนค่ะพี่น้อง ไปฮอดฝั่งพุ้น แม่นเบิด เป็นลูกปลาเต็มคลองเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิถ่ายดอกค่ะพี่น้อง นั่งอยู่ มันเล่นน้ำกันต้อมแต้มต้อมแต้ม ทั้งปลาชะโดใหญ่ฟ้าอยู่ครึ้มๆ หนูก็นึกว่าแต่ตัวเงินตัวทองค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแล้วเห็นพุ้นค่ะ พี่น้องเห็นคือหนูบ่ หนูซูมให้เบิ่งนี่ค่ะ เป็นตาสะออนคัก เต็มคลองนะคะ แม่นเบิดเด้อพี่น้อง แม่นลูกปลานิลทั้งเบิดเลย มันสิมาอยู่หม่องนี้ที่บ่มีบัวค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางฝั่งพุ้นก็สิเป็นบัวค่ะ บัวมันเกิดมันก็เลยสิมาอยู่ทางหลังบ้านพวกหนูนี่หลายแหน่ค่ะ นี่ค่ะ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ โอ้ย ค่ะ ทางพุ้น ทางพุ้นแม่นเบิดเด้อพี่น้อง มันไกล หนูซูมบ่เห็นค่ะ ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ แล้วก็ทางฝั่งพุ้นนี่ค่ะ มันก็สิเป็นบัว เป็นบัว เป็นหยัง ปลามันก็ไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันก็เลยมาฝั่งทางหลังบ้านพวกหนูนี่ เต็มไปเบิดค่ะ เป็นตาสะออนคักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้หนูบ่ได้เว้าเสียงสด เพราะว่าย้านมันตื่นเสียงหนู <laughs> หนูตื่นเต้นย้านมันตื่นเสียงหนู หนูก็เลยถ่ายวิดีโอเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง พุ้น มันเล่นน้ำ โอ้ย คิด พุ้นพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่คะ พุ้น เอาแหหว่านลงเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย เอาขึ้นมาเฮ็ดปลาแดกเด้อค่ะพี่น้อง บ่ทนกินค่ะ อันนี้คิดแบบว่า การอยู่การกินแบบบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็สิว่าบาปจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ก็คือวิถีชีวิตการอยู่ค่ะพี่น้อง หาปูหาปลา นี่ค่ะ แต่ว่ามันโตท่อ นิ้วก้อยก็บ่แม่นดอกค่ะ มันก็โตใหญ่อยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ถ่ายในน้ำเนาะค่ะ มันก็สิเห็นแบบประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ว่ายน้ำทวนกัน สุดยอดค่ะพี่น้อง มาเบิ่งคือหนูนี่ มาเบิ่ง ถ้าปลาเลี้ยงหนูก็สิบ่สะออนจั่งซี้ดอกค่ะพี่น้อง นี่คือปลาที่มันมาตามธรรมชาติเลยค่ะ บ่ได้เลี้ยง บ่ได้หา บ่ได้หยังค่ะ เขาเจ้าในหมู่บ้านที่บางคนเพิ่นก็ตึกแหแหน่ ใส่มองแหน่ ก็พอได้กินได้อยากค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่หนูเห็นแล้วหนูสะออน พู้นค่ะ โผล่หัวงุบงับงุบงับงุบงับค่ะ พู้น ในน้ำดำปื้อๆ อยู่ค่ะพี่น้อง อยากเอาแหพ่อมาหว่านลงตึ้มทีเดียวเอาขึ้นบ่ได้อะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง พู้น แม่นเบิดเลยพี่น้อง แม่นมีแต่โตปลาดำๆ เบิดพู้น เป็นตาสะออนคักว่าพู้น พี่น้องเบิ่ง นี่คือทั้งเบิดเลยนะคะ ปลานิล ลูกปลานิลเด้อค่ะพี่น้อง เป็นลูกปลานิลน้อยค่ะ กำลังใหญ่ บ่ทันได้แบบว่าส่ำโตปลาเข็งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปลาเข็งน้อยบ้านเฮานี่ล่ะ ส่ำนั้นล่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งทางไกล แล้วซูมให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่บ่ทนเอาขึ้นมาเฮ็ดปลาแดก นี่ค่ะ เอาตึกขึ้นมาเฮ็ดปลาแดกไว้กิน หรือว่าเอามาตากแดดเดียวก็ได้ค่ะพี่น้อง หว่านแหลงไป นี่มันก็ยังโตน้อยอยู่ ให้มันโตใหญ่จักคราวหนึ่งค่ะ ว่าหั้นนี่มันเล่นน้ำปลาชะโดใหญ่ฟาดหางอยู่ปะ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  หนูว่าสิถ่าย หนูถ่ายบ่ทันพี่น้อง ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ได้ให้เบิ่งลูกปลานิลค่ะพี่น้อง แต่ว่าลูกปลานิลก็เต็มคลองพี่น้อง เต็มสองฝั่งข้างคลองค่ะ นี่ค่ะ นี่มัน นี่ค่ะ หนูถ่ายบ่ทัน มันเล่นน้ำ มันปัวปะปัวปะปัวปะอยู่ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจค่ะ ปกติก็สิเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เหลือใจในปลาค่ะ เห็นมันดิ้นปัวปะปัวปะ เห็นมันเต็มคลองก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่คือปลาธรรมชาติ ปลาเลี้ยง บ่ได้แม่นว่าปลาเฮาเลี้ยงเนาะค่ะ ถ้าเฮาเลี้ยงนี่หนูสิบ่แปลกใจดอกค่ะพี่น้อง มันก็ต้องหลายเป็นธรรมดา แต่ว่านี่ปลามาจากทางอื่นทางไกล มาจากไสหนูก็บ่ฮู้ เพราะว่าทางฝั่งพู้น คลองพู้นมันสิเป็นบัวเบิดค่ะ ทีนี้ปลาบ่มีหม่องอยู่ค่ะพี่น้อง มันก็เลยไหลมาพี้เบิด นี่มาท้ายคลองทางพวกหนูอยู่นี่ มันเป็นท้ายคลองค่ะ พี้ค่ะ ไหลมาทางพี้เบิด ก็เลยสิกลายเป็นแบบว่า มีแต่ลูกปลา หนูว่าแม่มันก็สิอยู่แถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกมันหลายปานนี้ แม่มันก็สิโตใหญ่เติบอยู่ดอก หนูว่า นะคะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังค่ะ มาถ่ายปลาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันค่ะ